มันปงไหม อันนี้งาเตามันอันนี้งามปงมัน เดินมันไปดกเปียงพันอยู่นี่กระปงเนี่ยเนี่ยมัน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ยังต้นธันวาคมนะครับ ต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้พามาดู ต้นมะปรางนะครับ กำลังออกดอกเลยนะครับ ปีที่แล้วติดลูกน้อยมากนะครับ เราไม่ได้สนใจฉีดอะไรเพิ่มให้เขาเลยนะครับ นี่ครับ เป็นคนละพันธุ์กันนะครับ อีกพันธุ์ออกจะเปรี้ยว อันนี้ละมุดนะครับเพื่อนๆ รสเปรี้ยว อันนี้ รสหวานครับ ลูกใหญ่นะครับ ลมแรงอยู่นะครับ ยังมีอากาศหนาวนะครับ ปีที่แล้วหนาวมากด้วยครับ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนั้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ครับ ติดลูกน้อยมากนะครับ เดี๋ยวปีนี้จะมาอัปเดตให้ดูกันใหม่นะครับ ตอนนี้วันที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ ผักหวานป่านะครับ สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ พี่เลี้ยงต้นแคนะครับ เขาจะใหญ่เร็วนะครับ มะม่วง อาร์ ทู อี ทู มหาชนก งาช้างแดงนะครับ แล้วน้ำดอกไม้สีม่วง เดี๋ยว จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ ฝรั่งกิมจู แต่วันนี้ จะมา พากันดูมะปรางนะครับ มีสองสายพันธุ์ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันใหม่นะครับ
ฮะ
นี่ที่คนรดน้ำ
ฮะบ่ได้ นี่นี่นี่ทำหมดเลย
พูด พูดว่าไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วันนี้มาเจอสวน ของใครเนาะของของของแม่ดอกไม้เนาะ
เขาแม่แหม่มละ
แม่แหม่มแม่แหม่ม
จะดอกไม้
โอ้โหมะปรางครับ
ฮะ
ทางโน้นก็เยอะ
เยอะมากเลยนะครับ ปีนี้ ปีที่ผ่านมา ไม่ดก ปีนี้ดกกว่าเก่านะครับ
อันนี้สวยมากเลย
ตัวนี้เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวแม่แมม
ต้นนี้เปรี้ยว
พอดีพอดี
นิดหนึ่งแต่อร่อยมากเลยถ้าสุกก็ไม่เปรี้ยว
จะอร่อยมาก ถ้ากินคนเดียวอร่อยคนเดียวเนาะ
ใช่
ถ้ากินหลายคนอร่อยมากเนาะ
อ้อมไปทางโน้นก็เยอะน่ะ
เอาตังไปทำไม
ตั้งแต่เก็บได้แปดลูกแล้ว
วาย
ทางโน้นน่ะ ใช่แล้วยังหนักขึ้นเหรอ เอ๊ะ ยายต้องเอาไปบ่มอยากไหมแล้วเหรอวะ เอามันหวานแล้วเด้อล่ะหวานหวานแซ่บแซ่บ
โหเยอะมากเลยนะครับ
เพราะท่านไม่หวานอันนี้เนี่ยเอาไปบ่มอยากไหมมัน เก็บเอาเด้อ
โอ้สองลูกนั่นน่ะเข้มแล้ว
เบาก็มี
มะม่วงเบาใต้ครับ แต่นี่น่าจะไม่ใช่ครับ อีสานล้วนๆนะครับ นี่ลูกสาวเจ้าของสวนนะครับ
เปิดตะกร้าไว้ ไม่เสียงนี้
เฮ็ดงานเบิดมือเบิดคำได้ร้อยสามสิบบาทตอนนั้นมาเที่ยวสวนเพิ่นเนาะชีวิตนี้ก็ได้ไอ้พักผ่อนเหี่ยแตกเหี่ยแตก
สดๆจากต้นนะครับ ปกติเราต้องเอาทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนไหม
กินเลยกินก็อร่อย
เดี๋ยวลองกินเลยนะครับ
กินเลยไม่ได้ค่ะ ต้องกินมะปราง
เปรี้ยวนิดนึงครับ
ต้นนั้นหวานเจี๊ยบ
ต้นนั้นจะหวานนะครับ แต่ไม่ดกนะครับ เอามากินรู้สึกว่า ได้ความหวานครับ อันนี้ได้ความเปรี้ยวครับ แล้วยังอยู่เต็มต้นอยู่เพราะว่าเขาเปรี้ยวครับ ผมเลยไม่กล้ามาลักกินครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาชิมต้นนี้นะครับ เพื่อนๆคงไม่ได้ชิมครับ เดี๋ยวผมชิมแทนนะครับ ตัวนี้หวานนะครับ
ต้นนี้อร่อยสุดๆเลยค่ะ
ไม่บ่มแล้วนะครับ เด็ดจากต้นแล้วนะครับ อือถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวจะมาลักกินบ่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเจ้าของเขาต้องเก็บหมดแล้วล่ะวันนี้
อร่อยครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาลักกินหมด
แต่ไม่ดกนะครับ ต้นนี้นะครับ สวนแม่แหม่มนะครับ พิกัดบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์ใช่ไหมผู้การใช่ไหม อืม จังหวัดชัยภูมิครับ
ไม่รู้
และนี่ก็คือผลผลิตนะครับ จากที่ผมลงคลิปตอนที่เขาเป็นดอกก็ประมาณธันวาคมนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้ากุมภาพันธ์ครับ สุกเต็มต้นแล้วนะครับ จะประมาณหกสิบวันนะครับเพื่อนๆ พอเมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานนี้ครับมาสัก มามาสักครู่ที่ผ่านมาที่ผม ลองชิมให้เพื่อนๆดู รู้สึกว่าหวานอร่อยนะครับ ได้ผลดี ต้นนี้อร่อยครับ ผมตอนเพิ่มเลยนะครับเพื่อนๆ จะขอสักยี่สิบกิ่งนะครับเพราะว่า ต้นนี้ เด็ดลูกเข้าไปเกือบหมดแล้วนะครับ ความหวานเขาเราทำให้ หมดเร็วนะครับ ตัวนั้นยัง เขาเรียกว่าอะไรอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ สรุปผมมาตอนเพิ่มแล้วนะครับประมาณยี่สิบกิ่งนะครับ ต้นนี้หวานกรอบอร่อยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกันด้วยนะครับคนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ